สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภงด.90 หรือภงด.91 นะคะ นอกจากเราจะมีรายละเอียดนะคะ ข้อมูลของเงินได้ของตัวเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่าย 50 ทวินะคะ แล้วก็ ค่าลดหย่อนต่างๆนะคะ ที่เรามีเอกสารแล้วก็จะเอามาลดหย่อนเงินได้ของเรานะคะ นอกจากเอกสารเหล่านี้เนี่ยผู้มีเงินได้นะคะ สามารถเข้าไปเช็คในระบบสรรพากรได้ว่า มีหน่วยงานไหนที่นำส่งข้อมูลค่าลดหย่อน หรือที่เรียกว่าสิทธิประโยชน์ทางภาษีของเราเนี่ยเข้าไปในระบบของกรมสรรพากรแล้วบ้าง เพื่อที่เรานะคะจะได้ใช้ข้อมูลตรงนั้นมาลดหย่อนภาษีเวลาที่เรายื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยที่ไม่ต้องไป ตามหาเอกสารหลักฐานนะคะ ไปดูวิธีการดูข้อมูลสิทธิประโยชน์ทางภาษีของเราในเว็บกรมสรรพากรกันค่ะ อันดับแรกนะคะเข้ามาที่เว็บกรมสรรพากรนะคะ แล้วก็มาคลิกคำว่าหน้าหลักค่ะ จากนั้นนะคะก็มาดูตรงเมนูนี้นะคะ ตรวจสอบค่าลดหย่อน My Tax Account นะคะ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นมาคลิกคำว่าเข้าสู่ระบบค่ะ แล้วก็มาใส่หมายเลขผู้ใช้รหัสผ่านนะคะ หมายเลขผู้ใช้และรหัสผ่านนะคะ เป็นหมายเลขเดียวกันกับ เวลาที่เรายื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภงด.90 ภงด.91 นะคะ โดยที่หมายเลขผู้ใช้เนี่ยก็จะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะ แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งเอาไว้ ถ้าใครยังไม่เคยสมัครเลยนะคะ ให้มาคลิกสมัครสมาชิกก่อน หรือถ้าใครเคยสมัครไว้แล้วแต่จำไม่ได้นะคะ ก็ให้มาคลิกที่ลืมรหัสผ่าน เพื่อขอรหัสผ่านใหม่ก่อนนะคะ แต่ถ้าใครจำได้ก็ใส่หมายเลขผู้ใช้และรหัสผ่านค่ะ จากนั้นระบบก็จะให้เราใส่เลเซอร์ ID นะคะ หลังบัตรประจำตัวประชาชน ใส่ติดกันเลยนะคะ ไม่ต้องมีขีดคั่นกลางนะคะ และคลิกคำว่าตกลงค่ะ คลิกคำว่ายอมรับค่ะ จากนั้นระบบก็จะเข้าหน้านี้มาให้นะคะ เขาแจ้งเบื้องต้นว่าถ้า ผู้มีเงินได้นะคะ ดูตรวจสอบแล้วว่าข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ ก็ให้ผู้มีเงินได้เนี่ยไปติดต่อกับเจ้าของข้อมูลเองนะคะ เช่นพวกหน่วยงานรับบริจาคหรือบริษัทประกันนะคะ ถ้าเขาส่งข้อมูลเรามาไม่ครบเนาะ แต่อันนี้เรามาดูเบื้องต้นก่อน มาคลิกคำว่าตกลงค่ะ มาเลือกปีภาษีที่เราจะยื่นแบบนะคะ สมมติเป็นปี 2563 นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าตกลงค่ะ ระบบก็จะขึ้นข้อมูลที่หน่วยงานนำส่งข้อมูลมาให้นะคะ อย่างกรณีเคสนี้คือยังไม่มีข้อมูลอะไรนำส่งเข้ามาเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดมีเข้ามาแล้ว เขาก็จะมีตัวเลขข้างหลังนี้บอกนะคะ ไม่ถูกต้องยังไงให้ติดต่อที่หน่วยงานนะคะ เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ